สวัสดีครับ นิกนะครับ เดี๋ยววันนี้ว่าด้วยเรื่อง เอ่อ การใช้ Garmin Edge นะครับ ให้มันสร้าง route เนาะ นำทางให้ครับ ก็ด้วยวันนี้ขี้เกียจตื่นไปปั่นสนามฟ้า ก็มันขับรถก็ประมาณสักยี่สิบนาทีนะ ขี้เกียจขับ ก็เลยกะว่าขับไปจอดใกล้ๆบ้าน แล้วก็มันมีที่จอดอยู่ นี่ก็จะไปไหนดี ไม่รู้จะไปไหนนะ ก็เลยบอกว่า เฮ้ย ถ้างั้นเดี๋ยว ไอตัว Garmin นะครับ ตัว Edge มันมีตัว ตัวคอร์สให้เรา create course เป็น เป็น route วิ่ง ว่า route วิ่ง route ปั่น route วิ่ง trail อะไรเงี้ยครับ มันสามารถทำได้ นี้ก็เลยให้มันสร้างให้ครับ ก็ปั่นไป ปักไว้ที่ สามสิบ โลครับ แต่ว่าปั่นจริง สามสิบแปด โอเค ทีนี้ไอ้ ไอ้ ไอ้เจ้า Garmin Edge เนี่ย มัน มันมี จี พี เอส ในตัวเนาะ มันเป็นไมล์จักรยานที่มี จี พี เอส ทีนี้เนี่ยเวลาเราเปิดใช้มันนะครับ มันคล้ายๆกับ จะบอกว่ามันคล้ายๆ Google Map เนาะ มันก็จะเป็นแมปนำทาง ก็คือมันก็จะบอกเราว่า เอ้ย เราอยู่ตรงไหน เส้นทางเป็นยังไงบ้าง ก็มันก็มี direction ให้เราไปเนาะ พอจะถึงทางเลี้ยวมันก็บอกว่าอีก สองโลต้องเลี้ยวซ้ายนะ อีก ห้าร้อย เมตรต้องเลี้ยวอะไรเงี้ย มันก็ขยับเวลาไปเรื่อยๆ แล้วก็ เอ่อ ซึ่งตรงแม่น ถึงเป็นถึง ดูง่ายครับ หน้าจอเล็กหน่อยนะ เพราะมันเป็นตัว ห้าสี่ศูนย์ ถ้าเป็นตัว แปดสี่ศูนย์ ก็หน้าจอมันจะเท่ากันครับ แต่ว่ามันสไลด์ได้ ทัชสกรีนได้ ก็ใช้งานสะดวกกว่า แต่ถ้าจะยาวเลยเนี่ย เป็นตระกูลพัน มันจะยาวขึ้น อันนี้น่าจะดูแมปง่ายขึ้น แต่นี่ก็โอเคครับ ประหยัดดีครับ ก็ เอ่อ เอาจริงแล้วพอไอ้ ไอ้เจ้า Garmin เนี่ย คือพอขี่ขี่ไปเนี่ย ข้อดีของมันก็คือว่ามัน มันมี จี พี เอส ในตัวเนาะ แล้วมันทำตัวเหมือน Google เลย ก็คือพอ พอเราไปถึงเนี่ย จุดที่มันต้องการให้เลี้ยวเนี่ย แล้วเราไม่เลี้ยวอ่ะ เราขับเลยไป ไอ้ตัวเจ้า Garmin ไอ้ Edge ห้าสี่ศูนย์ เนี่ย มันก็จะคำนวณเส้นทางให้ใหม่ เหมือน Google เลย คำนวณใหม่ว่า เฮ้ย เดี๋ยวยูต้องไปกลับรถข้างหน้านะ อะไรเงี้ย ผมก็เลยลองขี่ไปอีก ขี่เลยไปอีก ที่มันต้องการให้กลับรถอ่ะ มันก็คำนวณใหม่ ก็บอก อ้าว ยูไปกลับรถแล้วข้างหน้าใหม่นะ ไม่ เราก็ไม่กลับอีก ก็ขี่ไปอีก ขี่ปุ๊บเนี่ย ทีนี้มันคำนวณใหม่ มันบอกว่ามันเจอทางว่าถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็ได้นะ มันก็ไม่ต้องกลับรถ มันก็ให้คำนวณใหม่ให้ไปทางซ้าย ดีก็คือ หนึ่ง ถ้าปักจุดแล้วเนี่ย ขี่เลยยังไงก็ไม่หลง มันจะเตือนว่าเราเลย อันนี้คือข้อดีครับ เตือนเตือนว่าเราเลย แล้วมันก็บอกด้วยว่าจะกลับไปที่เดิมได้ยังไง ดีมาก ก็รู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับที่จ่ายให้ Garmin ไป ตั้งแต่นาฬิกายันตัวนี้ครับ ก็เดี๋ยว จะมาทำให้ดูคร่าวๆเนาะวิธีการสร้างไอตัว Garmin Course เนี่ยว่ามันทำยังไงในแอป Garmin Connect นะครับที่อยู่ในโทรศัพท์ครับ โอเค ทีนี้เรามาดูการใช้งานนะครับ ก็ขั้นแรกเปิดแอป Garmin ขึ้นมาก่อนเนาะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เรากดที่เมนู More นะครับ มันจะมีตัวเมนู Training and Course อยู่ครับ ก็กดเข้าไปครับเอาโทษที Training and Planning ครับ กดเข้าเมนู Course เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีให้เราสร้างคอร์ส Create Course ก็กดบวกเข้าไปเลยครับ แล้วก็เลือกว่าจะสร้างคอร์สสำหรับกีฬาประเภทไหนเนาะอันนี้ก็เราก็สร้างเป็น Road Cycling ตอนนี้เราจะมาเริ่มที่โหมด auto ก่อน กดเข้าไปครับ แล้วก็ตั้งชื่อ Course Name ครับ ก็ใส่เข้าไปครับ อะไรก็ได้ตามใจชอบ อันนี้ยังนึกไม่ออกว่าจะใส่อะไรปุ๊บโอเค สมมุติว่าเราจะขี่ ห้าสิบ กิโลครับ ตั้งชื่อไป ห้าสิบ กิโล เผื่อวันหลังอยากจะ reroute ปั๊บ โอเค เราก็มาระบุในตัว Garmin ว่า เฮ้ย ฉันต้องการปั่น ห้าสิบ โลนะ โอเค แล้วกำหนด direction ครับ ต้องการสตาร์ทวิ่งไปทางไหน อันนี้ผมก็ปกติผมก็ random ตลอดครับ สั่งให้มัน random ไป แล้วก็มันจะให้เราเลือกว่าเราจะเริ่มสตาร์ทจากจุดไหน ก็เลื่อน map ไปเรื่อยๆครับ คล้ายๆ Google ก็คือ map Google แหละ <laughs> เลื่อนไปเรื่อยๆ แล้วก็ปัก ไอ้ตรงปักเนี่ยค่อนข้างงงอ่ะ คือมันเหมือนกับว่าต้อง double click เข้าไป แต่บางทีพอ double click มันก็กลายเป็นซูม เออ กดกดไปอีกทีนึง มันก็กลายเป็นซูมอีก โอเค พอ double click อีกทีนึง โอเค อ่ะ โอเค มันปักหมุดให้แล้ว โอเค ทีนี้มันจะสร้างคอร์สให้เราครับ ได้มา ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ โล มันไม่ได้เป๊ะนะ บางทีก็ไม่ถึงนะครับ ก็เนี่ยมันก็จะบอกว่า อ่ะ โลที่หนึ่งอยู่ไหน สองอยู่ไหน สามอยู่ไหน อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าจะนัดเจอเพื่อนก็นัดได้ครับ ถ้าจะไปถึงตรงนั้น ตรงนี้ที่โลที่เท่าไหร่อะไรของเรา ไม่พอใจใช่ไหมครับ โล เฮ้ย เส้นนี้ไม่อยากขี่ว่ะ ทำไงดี กด reroute ครับ ก็เลือกเหมือนเดิม เราเลือก random ไป ให้มันหาให้ใหม่ โอเค มันก็คำนวณมาให้ใหม่ครับ อันนี้ได้ สี่สิบห้าจุดแปดเก้า โล ก็ด้านนี้ เสร็จปุ๊บ save course ครับ save เสร็จก็จะมีปุ่มด้านบนขวาครับ ที่ส่งเข้า Garmin Edge แล้วกดปุ๊บก็ส่งเข้า Garmin Edge ก็ได้ ถ้าเป็นสายวิ่งสร้าง เอ่อ เส้นทางวิ่งเสร็จก็ส่งเข้าไอตัวนาฬิกาก็ได้ครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวพอเรากดปุ่มบนนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะส่งเข้าไปที่ตัวเจ้า Garmin ตัวตัว Edge ของเรา ตัว device ของเรานั่นแหละ ว่าเราส่งเข้าไปที่ไหนครับ ทีนี้เราก็มาดูที่ device ของเราเนาะ โอเค มันก็จะมีตัว course ขึ้นมาครับว่า เฮ้ย โอเค course เข้ามาแล้วนะ เมื่อกี้ สี่สิบห้าจุดแปดเก้า โลเนาะ กดยากนิดนึงมันแข็ง สไลด์หน้าจอไม่ได้ ตัวถูก โอเค ก็เลื่อนลงมาครับ กดเข้าไปดูปุ๊บ โอเค เนี่ยมันก็พร้อมแล้ว กดไลน์ปุ๊บ มันก็ ก็จะเข้าโหมดที่เราพร้อมปั่นนะครับ เสร็จปุ๊บก็ กด สตาร์ท เหมือนปกติเลย ไอ้ปุ่มล่างขวาของ Garmin Edge กด สตาร์ท แล้วก็ขี่ตามไปเรื่อยๆครับ ก็เท่านี้ ก็เวลาเบื่อเบื่อ แล้วก็ไม่รู้จะปั่นไปไหน ก็ปักหาจุดเริ่มต้นก่อน แล้วก็ให้มัน เอ่อ หาเส้นทางให้ นี่เดี๋ยวว่าจะลองแบบ ถ้าอยากไปปั่นในเมืองอะไรอย่างเงี้ย เอารถไปจอดพวกแบบ Airport Link หรือสักที่อ่ะ ยังไม่แน่ใจว่าตรงไหนแบบ สถานีบางซื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เดี๋ยวให้มันปักให้ ได้ไปปั่นที่แปลกๆบ้าง โดยที่เราไม่ต้องคิดเส้นทางเอง ไม่ต้องรู้เส้นทางก็ได้ว่ายังไง แล้วฉันจะวนกลับมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเจ้า Garmin Course จัดการให้ครับ ก็วนกลับมาที่รถกลับบ้านอย่างปลอดภัย ก็วันนี้ก็เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ